สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่าน วันนี้ผมจะมา รีวิววิธีการมัดเบ็ด ที่ใช้ในการตกปลาหน้าดินนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับตกปลาหน้าดินนะครับ มี หนึ่ง สาย พี อี นะครับ สอง ตะกร้อนะครับ แล้วก็ สาม จะมีตัวเบ็ดนะครับนานะ สาย พี อี แล้วแต่นานะจะเลือกใช้นะครับว่าจะ ใช้สาย กี่ปอนด์ส่วนมาก ที่เขาใช้กันก็จะเป็นสาย พี อี สอง หรือสาย พี อี สาม นะครับสำหรับตกปลาหน้าดินนะครับ ส่วนตัวเบ็ด ตัวนี้ก็แล้วแต่สภาพหมายนะครับว่าจะใช้ เบ็ดตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ สำหรับวันนี้ผม จะใช้เป็นเบ็ด เบอร์เจ็ดนะครับ ส่วนสาย พี อี จะเป็นสาย พี อี สองจุดห้า นะครับนานะ ขั้นตอนแรกนะครับนานะ ตัดสายประมาณ ยี่สิบเซนครับผม ผมจะใช้เบ็ดสองตัวนะครับ ในการมัดตะกร้อ นี่ครับนานะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่แน่นมากนะครับนานะ เราก็ได้ดึงให้แน่นนะครับ ส่วนปลายสายที่เราเหลือไว้แล้วก็ ตัดทิ้งได้เลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ส่วนปลายตรงนี้ที่มันเหลือก็ ใช้ไฟแช็กลน หน่อยนึงครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ขั้นตอนนี้เราก็ มัด เข้ากับลูกหมุนเลยนะครับ เราประมาณเอานะครับนะนะว่าเราจะเอายาวเอาหรือเอาสั้นแล้วแต่เราเลือกเอาเลยครับ แล้วก็หมุนรอบครับ สักสี่ห้ารอบนะครับนะนะ แล้วก็เอาปลายสาย สอดเข้าไปตรงรูนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็กลับ มา ตรงห่วงที่เรา แทงเข้าไปเมื่อกี้นี้ครับนะนะ แล้วก็ดึงเลยครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ดึงให้แน่นเลยนะครับ ส่วน ข้างบนนะครับให้สอดเข้าไปในรูห่วง ตัวนี้นะครับนะนะ ก็ทำเหมือนเดิมครับ เราวัดให้ได้พอประมาณนะครับแล้วก็ หมุน สี่ถึงห้ารอบนะครับนะนะ แล้วก็สอดเข้าไปรูเดิมครับ รูที่เป็นห่วงอยู่ตรงนี้นะครับ สอดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ สอดเข้ามา ตรงห่วงนี้อีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับนะนะมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ดึงให้แน่นครับผม นี่ครับผม ส่วนที่ เกินแล้วก็ตัดออกเลยครับ นี่ครับนะ มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ สามารถที่จะนำเอาไปใช้ได้เลยนะครับนะนะเป็นวิธีมัดที่ แข็งแรงทนทานครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ท้ายนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ